เมื่อวันที่ 17 มีนาคม นักศึกษาหนีออกจากมหาวิทยาลัยจีนแห่งหนึ่ง นั่นเป็นช่วงที่มหาวิทยาลัยยังใช้มาตรการล็อกดาวน์อยู่ เนื่องจากไวรัสระบาด วิทยาลัยส่วนใหญ่ในจีนได้ยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์แล้ว แต่มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอาชีวศึกษากวางโจวทางภาคใต้ไม่ใช่หนึ่งในนั้น เมื่อวันพุธที่ผ่านมา มีนักศึกษาหลายร้อยคนหนีผ่านประตูมหาวิทยาลัยที่ถูกปิดล็อก นักศึกษาคนหนึ่งบอกเราว่า มหาวิทยาลัยมีข้อจำกัดเข้มงวดมาก ตั้งแต่ภาคการศึกษาที่แล้ว นักศึกษาไม่ได้รับอนุญาตให้ออกข้างนอกยกเว้นได้รับอนุญาตพิเศษ แต่อาจารย์และเจ้าหน้าที่ไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ ซึ่งนักศึกษาพบว่าไม่ยุติธรรม ยิ่งไปกว่านั้น มหาวิทยาลัยยังไม่ได้ให้เหตุผลในการขยายเวลาการล็อกดาวน์ แม้ว่ามหาวิทยาลัยอื่นจะเปิดเรียนแล้วก็ตาม การใช้ชีวิตของนักศึกษาในนั้นก็ไม่เหมาะสมเช่นกัน บางคนบ่นเรื่องราคาอาหารในโรงอาหารที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และห้ามไม่ให้รับอาหารที่สั่งจากภายนอกทั้งหมด มีรายงานว่านักศึกษาบางคนป่วยหลังจากรับประทานอาหารของมหาวิทยาลัย หลังจากเหตุการณ์เมื่อวันพุธ มหาวิทยาลัยได้จ้างรปภ.เพิ่มหลายสิบคนเพื่อควบคุมนักศึกษา นอกจากนี้มหาวิทยาลัยยังเพิ่มคำสั่งแบนใหม่ไม่ให้นักศึกษาโพสต์วิดีโอบนโลกออนไลน์